ผัดฉ่าปลาดุกของแม่ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ก็มีเมนูเด็ดอีกแล้วแต่ว่าก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเนาะค่ะ แม่ก็ดีใจที่ได้ทำที่สิ่งที่ตัวเองมักสิ่งที่ตัวเองชอบ มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้หลานได้กินเนาะก็มีความสุข มันได้ออกกำลังกาย อันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ ที่อยู่ในบ้านนอกบ้านเงินล้านก็ไหลเข้ากระเป๋าเนาะมาเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าแม่จะเฮ็ดอีหยังให้กินจ้ามาเบิ่งกันเลยค่ะ แม่ก็จะเฮ็ดปลาดุกผัดฉ่าเนาะแบบแซ่บๆเผ็ดๆบ้านเฮานี่แหละเครื่องปรุงของแม่ก็บ่มีหยังหลาย มีใบกะเพรากระชายพริกแดง แล้วก็เม็ดพริกไทยพริกไทยสดเนาะแล้วแม่ก็จะใส่อันนี้จักหน่อยพริกบุบจักหน่อยค่ะ มีกระเทียม3กีบ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะกับพริกขี้หนู ความแซ่บๆมันก็จะตามมาค่ะ แม่จะใส่เลยเนาะแม่ใส่ตำหยาบ เติมความแซ่บจักหน่อยปลาดุกนี่แม่ล้างเกลือล้างน้ำบักนาวแล้วเลยค่ะ จะไม่คาวสำหรับผู้ที่บ่ชอบปลาดุกเลี่ยงปลาดุกอีหยังก็แล้วแต่เฮาเอาปลาอื่นได้เลยค่ะปลาหนัง บึกหวายปลากดแล้วแต่ตามชอบค่ะ ตามที่เฮาหาได้เป็นปลานิ่นก็ได้ ตามที่เฮาชอบเฮาจะมาโขลกพริกแกงกันเลยเนาะแล้วแม่ก็จะเสริมด้วยพริกแกงแดงหน่อยนึงเนาะคือพริกแกงเผ็ดเฮาธรรมดาค่ะ เรามาบุบกันเลยค่ะ เอาพริกแกงแดงใส่ให้เบิ่งค่ะ นิดหน่อยแล้วก็โขลกโขลกหยาบ แค่นี้แหละค่ะ บุบบุบบุบเพราะเขาเนื้อกัน เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ มาผัดกันเลยค่ะ อันดับแรก น้ำมัน1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ จ้าเพราะของฮ้อนแล้วเนาะใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะพริกแกงที่เขาตำไว้เนาะใส่ลงไปเลย จมูกหยอดน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อบ่ให้เขาไหม้กระทะเนาะมีกันเริ่มไหม้แล้วแม่ใส่สูตรสะใส่ปลาลงไปเลยค่ะปลาสดด้วยค่ะโอ้ยลูกโดดแม่ก็ติดลงมาหลายค่ะในพริกแกงนี่มันจะมีเกลืออยู่นิดนึงนะคะแม่ก็เลยบ่เติมเกลือ เดี๋ยวแม่เติมที่หลัง ให้เราชิมก่อนเนาะเติมน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อให้ปลาดุกเขาสุกง่ายขึ้น เพราะว่าแม่ผัดแบบไม่ได้ทอดเลยผัดสด กระชาย ทุกคนแม่ลืมหอมหัวใหญ่แม่ใส่หอมแขกแทนนะคะ แล้วเราก็มาปรุงกัน เลยค่ะ รสดี1ช้อนชา ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ1ช้อนชา เอาตามความชอบนะคะ ถ้าไม่ใส่คือไม่กลมกล่อมเนาะ ชูรส1ช้อนชาค่ะทุกคน ซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยค่ะทุกคน มันก็จะ นัวสักหน่อย1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน น้ำปลา เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ นี่ใส่เครื่องถ้วยค่ะ ทุกคนแม่จะมาชิมให้เบิ่ง ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง ได้ทีแล้วค่ะ เค็มนำนัว กลมกล่อมค่ะ มันจะบ่มีรสหวานปานใดเพราะว่าเขาใส่แค่1ช้อนชา รสชาติได้แล้วค่ะ มันสุกแล้วค่ะทุกคน ส้อมเราเสียบทะลุ เราก็จะเติมเครื่องเลยค่ะ ไทยสดนะคะพริกไทยอ่อนเติมความแซ่บลงไปค่ะ อุ้ยหอมทะลุจอค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ผัดฉ่าปลาดุกของแม่ไทยบ้านไทยบ้านผัดแบบไทยบ้านค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปตั้งโต๊ะกันเลย เตรียมข้าวสวยร้อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ